สวัสดีค่ะช่องเวลากกอกนะคะแมง
วันนี้วันที่แปดแล้ว
ฝากสองวันสองวันรอก่อน
แมงกะบี้มีอะไรให้แม่ดานะคะ
กินข้าวกันหรือยัง
น้องนาเดียถือให้แม่นะลูก
โอ้เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เนาะโอ้โหสุดยอด
อันนี้แกงเห็ดค่ะ
ถ้ามี
ฝนตกกระหน่ำอ่ะ
ถ้ามีใครจะขายอุปกรณ์พวกขากล้องอ่ะ
อ่ะ
บอกหน่อยเด้อ
ได้ได้ได้
เพราะว่านี่ขากล้องพี่อ่ะ
ร้องไห้ตามเลยเรา
ดูถ่ายสภาพเหมือนหมอหนุ่มเป๊ะเลย
มองเตะเลย มันมันต้องดูอ่าตัวกล้องด้วยมันเป็นแบบไหน ถ้าซื้อตัวมาตรฐานมันจะไม่เสีย
แมงกะบี้มาจากไหนคะวันนี้
เอาให้แม่ดาถ่ายก่อนก็ได้
ก็นั่นไงที่ที่อยู่ศาลไง
ไปไหนมาไปมุก อ๋อค่ะค่ะ
แต่ผมแวะกินข้าว เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้
มันใส่ไม่ได้มันใส่ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
มันไม่สามารถ
ไม่
ดูขาตั้งกล้องสิ
มันไม่ล็อกไม่หมุนไม่อะไรทั้งนั้น
ไม่ผมผมอยากถามว่าไอ้ตัวบนหายไปไหน
ตัวบนอยู่บ้านใช่ไหม
เอ้าเหรอ
ใช่
หมุนไปหมุนมาแล้วมันหลุดบ่
จ้าหมุนไปหมุนมาแล้วมันหลุดที่ถามเมื่อเช้านี่แหละ
วี ซี ซี หก แปดเก้าเก้า มันมันก็ใช้ได้อยู่นะ
พอพอเราเอานี้ใส่แล้วมันไม่ล็อกไง มันหมุนไม่ได้ไงมันแค่สวมได้อย่างเดียว
อ๋อมันหมุนไม่ได้
แม่ดาได้ซองหรือยัง
คะ ได้แล้วค่ะนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปต้องถ่ายรูปให้เขาก่อน
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เอาเอาหัวไหมผมผมซ่อมซ่อมได้อยู่ครับ
แม่ดาเป็นคอมมิชชั่น
ใช่ไหม
มาเดี๋ยว
ซ่อมได้แต่
ลองดูนะ
นาเดียน้องนาเดียถือให้แม่หน่อยลูก
ว่าเดี๋ยวผมดูหัวด้วยมันเป็นเพราะอะไร
ให้พี่ไปเอาหัวมามาเลยนะ
มาถือกล้องให้แม่หน่อยให้อยู่กับตาหน่อยเด้อ
เออพี่พี่เดินไปเอาหัวแป๊บนึงนะ
อืม
อ่าได้
อ่าคอมมิชชั่น จะต้องส่งให้เขา
อ่า
โอเค แม่ดาต้องเซ็นเอกสาร
ค่ะ
อยู่ข้างใน มีปากกาไหมขอปากกาหน่อย
มีหนูนามีไหม
อ๋อเซ็นแล้วก็เก็บไว้ให้ครูชูต้า
มีลามรถมีหน้า
อืม อ่ะเซ็น รับ
เดี๋ยวหาปากกาก่อนนะไม่มี
นอนได้แล้วยังไม่นอนอีเม แม่บ่าวหอมครับ
ไม่มีปากกาเลยนะคะเนี่ย
ปากกาอยู่กระเป๋า
อยากฟังเสียง
นะ
ปากกาอยู่กระเป๋า
นี่กระเป๋าน้องนาเดียบอก
นะครับ ท่านนะ
อย่าเดี๋ยวเฮอย่ามันเฮเลยเดี๋ยวไม่ได้เล่นในมืออื่นนะ
โทรมาอยู่นะครับทุกท่านนะครับ นี่นี่นี่ ลงชื่อตรงนี้อันเดียวพอ ชื่อเราอ่ะชื่อจริงอ่ะจริงนามสกุลจริง
ก็ผิดนะบอก
ไม่ใช่พิน วี อาร์
เจ้าทำไมเจ้าลดหุ่นบอก
ไม่ใช่ ค่าคอมทั่วไป เดี๋ยวแม่ดาต้องมาเพิ่มน้ำหนัก
ต้องขอขอบคุณนะครับคุณ
ดัง
แม่ดาต้องกินกินไลท์แม็กจะได้เพิ่มน้ำหนัก
อืมเหม็นนั่นแหละ
ค่ะเพราะว่าตั้งแต่
ดัง
ต้องต้องเพิ่มดูแลสุขภาพ
กินไลท์แม็กมานี้รับประทานข้าวอร่อยมากเลย
อืมโอเค เอาทำทำอะไรให้แม่ดาดิ
อ่ะเบอร์มีเบอร์ไหมเขียนเบอร์ให้ด้วย เบอร์ติดต่อ
เขียนเบอร์
จำเบอร์ได้ไหม ต้องต้องต้องมา
ดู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 
เดี๋ยวนะแม่แม่ดา
ค่ะ
แม่ดาทำอะไรหรือยังเอ่ย
บี้ห้ามเอาเครื่องนั้น
ยังเลย
อืม
คือยังไม่ได้ทำแต่
เอาเครื่องใหม่นี่นี่
เอฟ ซีสั่งสั่งไลแม็กให้แล้วนี่เขียนไปเลยครับ ดีแล้วที่เก็บตัวนี้ไว้เพราะว่าบางทีมันจะประโยชน์ได้
หาไม่เจอ
จำไม่ได้ค่ะจำไม่ได้เลย
ถ้าเกิดเป็นเป็นเบอร์เน็ตด้วยนะโอ้โหยังจำไม่ได้เลยเบอร์เน็ต
เออเขียนตรงไหนคะ
ไม่ได้จำ
ข้างบนเนาะ
ใช่แล้ว
หายาทิฟฟี่ไหนให้พี่ตามกินเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
อ้าวแว่นไปไหนแล้ว
เป็นเสียงคุณ
ศูนย์หกเนาะ ศูนย์หก หนึ่ง
นี้นะครับ
สองสอง
มีคำถามอะไรหรือเปล่านะครับทุกท่าน
สามสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว อันอันนั้นอันเลขประชาชน
อืม
เขียงล่างเขียงล่างเขียงล่าง
ไปแล้วเดี๋ยวเอาเลขมาลบ
ครับผม
รอรับเสียงข้างหน้าค่ะ
หนึ่ง
วันนี้เราจะถามคุณนพพลนะครับ
ไม่มีแมน
สอง สาม สาม
เปล่า
ห้าสามสองเนาะ
ใช่ครับ
ห้า
อ่า
สามสองถ้าไม่ใส่แว่นก็ตามไม่ดีเลยเดี๋ยวเอาเลขมาลบ
อันนี้ลูกยางใครเนี่ย ลูกยางใครเอ่ย
ไม่รู้
โอเคนะครับไม่รบกวนคุณนพพลแล้วนะครับก็ขอขอบ
อันนั้นยังมีอยู่ใช่ไหม
เราจะสู้ๆไปด้วยกันนะครับ คุณนพพลนะครับ
เดี๋ยวนะขอขอไปอันหนึงเพราะว่าไอ้ที่ผมให้หมอหนุ่มเมื่อเช้ามันไม่มีลูกยาง
ครับขอบคุณมากนะครับ
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
อ่าโอเค ก็อันนี้ก็แกะตังค์แล้วนะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณ
ครับผม
พี่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม อันนี้ของดีอาร์เขาผมก็ฝากมา
ค่ะค่ะ ดูดูก่อน
นี่เก็บไว้ให้เขา
นี่นะครับก็
ดูเลยเท่าไหร่
ก็แม่ดาก็
เท่าไหร่เท่าไหร่
คิดว่าไม่ได้นะคะดูด้วยก่อนดูก่อน
นี่ไง นี่ได้เกือบพันเลย
เหรอคะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบขายสามสิบบาท
โอ้โห
แค่นี้กินได้หลายมื้อแล้ว
เจ็ดสิบนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่ใจดีสั่งผ่านช่องแม่ดากกอกนะคะเดี๋ยว อ่านชื่อก่อนนะคะ
เอาแบบ
ไหนชื่อ เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยวดูไหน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 คุณอะไรเนาะ
เดี๋ยวจะแกะ
เดี๋ยวดูชื่อก่อนว่าเขาชื่ออะไรนะคะ
ก็เป็นแอดมินของเรานะครับ
ไหนแว่นแม่ดาไปไหนแล้ว stop ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแว่น
ป๊าดคือหมานแท้
นะคุณยังอ่านดูนะ
พูดนี่ยังวะติ ลุ้นกัน
ชื่อลูกค้า
เอ้ยไม่ต้องอ่านก็ได้เอาว่ากองส่องนี่มันจะหงาย
บอก
เออ
ตานบอกให้กล้องมาคอยอ่านให้
อืม
อันนี้นะคะของแม่ดานะคะ
แล้วนะครับท่าน
ขอบคุณคุณอภิปภา พัทละโชติติกร
สวัสดีครับ
พิติพรนะคะ ซื้อ
นี่นะครับทุกท่าน
ซื้อลีอาให้ห้ากล่อง ซื้อลีอาให้ห้ากล่องนะคะ แล้วก็คุณ คุณจิระวดีเจริญสุข ซื้อลีอาให้ห้ากล่อง รวมเป็นสิบกล่องนะคะ ภาษีหักภาษีสามสิบบาท เหลือเก้าร้อยเจ็ดสิบบาท ป้าด
ขอบพระคุณ
เก้าร้อยเจ็ดสิบบาท
มากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซีที่ใจดีนะคะ
รับเป็นเงินสดนะคะค่าคอมมิชชั่น
นี่นะคะลูกนะให้ดูชื่อก่อนนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณจริงๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ ชื่อนี้นะคะ
มันคือหมูแหละ
อันนี้ย่าหลาน <laughs> ยายหลาน ยายหลานดีใจพากันแกะค่ากล่อง
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมากเลย
รีอานะคะ
เออมันหมูด้วย
นะคะ มันม่วงวะลูก
มั่วบ่
เห็นบอก
ยายอ่านแล้วล่ะเออ
เออเออเดี๋ยวหนูนะอ่านให้แล้วนะคะก็ขอบพระคุณอีกรอบนะคะ
นี่
ค่ะ
ขอบพระคุณจริงๆนะคะ คิดว่าแม่ดาจะได้นะคะแม่ ก็แม่ดาไปงานขาวดำของคุณป้านะคะ
มีหลาน
ก็เลยไม่ได้มาร่วมงานนะคะ
อืม
วันนั้นนะคะ
ทำมาค่ะดีใจด้วยนะแม่ดา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลานก็กินข้าวได้แล้วมั้งไปกลับบ้านแล้วเอ้าข้าวไม่กินเหรอ
ค่ะ วันนี้นอนไม่หลับแน่ๆเลยทำไมจะได้ใช้ตังค์เหรอไม่วันนี้ดีใจ เอฟ ซี เข้ามาช่วยเกือบจะถึงพันไลค์
โอ้โหสุดยอดเลย
แต่ว่า เสียดายแบตเตอรี่หมดก่อนถ้าไม่งั้นคงถึงพันไลค์แน่ๆเลยค่ะวันนี้นะคะ
เอ้า อือหือ
โอ้ยแม่ดาเสียดายจริงๆนะคะ
ทำสถิติ
บ้าเวได้ชาร์จยังไม่ได้ชาร์จเลย
เสียดายจริงๆ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เออ
ยังไม่ได้เบิร์ดเลย
สง บอกสงสัยมัน
ส่วนตัวหนูนา
โอ้
จะหลวมบอก
ก็ มอดไปแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่สั่งซื้อชามาด้วยทิพย์ ผ่านช่องแม่ดากกอกนะคะทำให้แม่ดามีรายได้นะคะวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ กด